สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ประจำวันพุธที่ 20 พฤศจิกายน 2567 ค่ะทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละ 2 คู่นะคะก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC อิงดาวนะก็ขอฝากสมาชิก FC ค่ะนี่เลยนะคะเข้าไปค่ะกดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะกด Subscribe นะที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะวันนี้นะบอลนะคะค่อนข้างน้อย ค่อยๆใช้สอยอย่างประหยัดละกันอ่ะเดี๋ยวเรานะมาดูกันเลยดีกว่านะคะว่า2คู่ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้นะคะก็เป็นบอลบราซิลซีเรียเอทั้ง2คู่กันเลยทีเดียวคู่แรกเป็นคู่ระหว่างอาร์เลติโกพาราเนเซ่คู่นี้นะคะพบกับทางด้านทีมเยือนอย่างอาร์เลติโกกัวเนเซ่เตะกันในเวลา 2:30 ตามเวลาของบ้านเราแล้วก็คู่ที่2เป็นคู่ระหว่างแกมิโอปอโต้พบกับทางด้านยูเวนตูเด้คู่นี้เตะกันในเวลา 5:00 ตรงตามเวลาของบ้านเราเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้ง2ทีมแรกที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เลติโกพาราเนเซ่อยู่ในอันดับที่ 14 ของตารางจะเปิดสนามต้นการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างอาร์เลติโกกัวเนเซ่ที่อยู่ในอันดับที่ 20 ของตารางเกมนี้เตะกันที่สนามรีกาอารีนานะคะต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมา 5 นัดล่าสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านสามารถเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอไป 2 และก็ยังไม่เคยแพ้ทางด้านทีมเยือนเลยนะนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่ 8 เดือนที่ 7 ปี 2024 ก็เป็นทางด้านนะคะอาร์เลติโกพาราเนเซ่ที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปที่2-1 กันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดถือว่าทำผลงานค่อนข้างจะทรงๆเพราะว่าเกมในบ้านเขาชนะไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 นัดล่าสุดเก็บชัยชนะกับทางด้านอาร์เลติโกมิไนโรมาที่1-0 กันด้วยส่วนทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างอาร์เลติโกกัวเนเซ่ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังต้องบอกว่า 5 นัดหลังสุด ทำผลงานได้ไม่ดีแพ้รวดทั้ง 5 นัดติดต่อกันด้วยแล้วก็นะคะ เกมนี้นะทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างอาร์เลติโกกัวเนเซ่พวกเขามาในระบบนะคะ 4-2-3-1 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างอาร์เลติโกพาราเนเซ่ก็มาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทดสอบทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้เป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านค่ะอย่างอาร์เลติโกพาราเนเซ่เปิดเรทราคานะคะมาต่อค่ะที่เรทราคานะคะ1ลูกลบ5น้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาครึ่งควบลูกลบ10ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดส่วนบนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาร์เลติโกพาราเนเซ่เปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 1.67 ถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสุบนอกในการเทียบเรทราคาของด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำนะคะจะต้องอยู่ที่เรทราคา 1.55 แต่ณตอนนี้น้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลขึ้นนะไปที่เรทราคา 1.67 แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านเจ้าบ้านนะจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างจะยังเอาแน่นอนค่อนข้างจะยากอยู่ส่วนทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างอาร์ติโกกัวเนเซ่เรทราคาน้ำณตอนนี้เปิดมาที่เรทราคา 4.87 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 5.30 แต่ณตอนนี้นะน้ำนะค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา 4.87 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างแอตเลติโกกัวเนเซ่จะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็มีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนะตอนนี้เปิดมาที่เรทราคา 3.62 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.72 แต่ณตอนนี้น้ำนะคะค่อนข้างนะที่จะไหลลงไปที่เรทราคา 3.62 แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านนะคะ เจ้าบ้านนะจะจบลงที่ผลสกอร์เสมอกับทางด้านทีมเยือนค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้แต่ยังไงแล้วก่อนมาเตะก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยนะคะสำหรับค่ะคู่แรกนะอิงดาวมองว่านะถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ดูจากเรทราคาน้ำที่ค่อนข้างจะไหลลงมาแบบนี้ยังไงอิงดาวนะคะขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างอาร์ติโกกัวเนเซ่เลยละกันค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาวิเคราะห์กันต่อนะที่คู่ที่2กันเลยดีกว่าค่ะ คู่ที่2นะคะที่วันนี้นะอิงดาวนะหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC ก็เป็นคู่ระหว่างนะคะแกมิโอปอร์โตพบกับทางด้านยูเวนตูเด้เดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้ง2ทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมนี้นะคะก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างแกมิโอปอร์โตค่ะอยู่ในอันดับที่ 12 ของตารางจะเปิดสนามต้นการมาเยือนของด้านทีมเยือนอย่างยูเวนตูเด้ที่อยู่ในอันดับที่ 17 ของตารางเกมนี้เตะกันที่สนามอารีนาโดแกมิโอนะคะต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมา 5 นัดล่าสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านสามารถเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 1 นัดล่าสุดเจอกันมาวันที่ 8 เดือนที่ 7 ปี 2024 ก็เป็นทางด้านยูเวนตูเด้ที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง 3-0 กันเลยทีเดียวแล้วก็ผลงานนะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดก็ถือว่าทำผลงานค่อนข้างจะทรงๆเพราะว่าเกมในบ้านเขาชนะไป 3 แพ้แค่ 2 2 นัดล่าสุดสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้ง 2 นัดด้วยแล้วก็ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างยูเวนตูเด้ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังต้องบอกว่าทำผลงานได้ไม่ดี 5 นัดหลังสุดไม่สามารถเก็บชัยชนะไปได้แพ้ไป2แพ้ไป 3 เสมอไป 2 นะคะนัดล่าสุดก็พ่ายท่าแพ้กับทางด้านฟลาเมงโกมาถึง4-2 ไปด้วยแล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างยูเวนตูเด้พวกเขามาในระบบ 4-2-3-1 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างแกมิโอปอโตก็มาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง 2 ทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้นะคะเป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านนะคะอย่างแกมิโอปอโตที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา1ลูกลบ5น้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาครึ่งควบลูกลบ10ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างแกมิโอปอโตเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 1.70 ถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่ราคา 1.58 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา 1.70 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างแกมิโอปอโตจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่ายังค่อนข้างจะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่ยากอยู่ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างยูเวนตุสเรทราคาน้ำณตอนนี้เปิดมาที่เรทราคา 4.59 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านทีมเยือนนะเรทราคาน้ำนะคะจะต้องอยู่ที่เรทราคา 4.998 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลลงไปที่เรทราคา 4.59 แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านทีมเยือนอย่างยูเวนตุสจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็มีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอณตอนนี้เปิดมาที่เรทราคา 3.64 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคา เสมอแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.74 แต่ณตอนนี้นะคะเรทราคาน้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา 3.64 แบบนี้โอกาสที่ทั้งสองทีมจะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับนะคะคู่ที่2ค่ะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ดูจากเรทราคาน้ำที่ค่อนข้างไหลลงมาเหมือนกับคู่แรกแบบนี้ยังไงอิงดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างยูเวนตุสเลยละกันค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะว่า2คู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 อิงดาวเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างค่ะ2คู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ประจำวันพุธนะคะที่ 20 นะ พฤศจิกายน 2567 ค่ะคู่แรกอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่หน้าทีมเยือนอย่างอาร์เรติโกกัวเนเซ่เลยละกันนะคะเลือกจิ้มไปที่เรทราคา1ลูกแล้วก็ติดไปนมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยสำหรับคู่แรกคู่ที่2อิงดาวขอเลือกเชียร์ที่ด้านทีมเยือนอย่างยูเวนตุสค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคา1ลูกแล้วก็ติดไปนมที่เรทราคาเสมอเช่นเดียวกันคู่แรกเลยแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการให้ทางหน้าช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้สำหรับสมาชิก FC ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้นะคะอิงดาวนะก็ต้องขอฝากสมาชิก FC นะคะไว้อีกนิดหนึ่งแล้วกันนะคะนี่เลย ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ค่ะ กด Subscribe นะคะ ที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวแล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะ ทัศนะบอลค่ะที่วันนี้อิงดาวค่ะมาฝากให้เป็นเพียงหนึ่งแนวทางนะหนึ่งการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นอิงดาวจะอ้างอิงจากเรทราคาน้ำจะเป็นส่วนใหญ่ ถ้าสมาชิก FC นะคะท่านใดมีความเห็นต่างสามารถชอบจัดขัดส่วนกับอิงดาวได้เลยเลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่นะทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะนะก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำนะคะมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะยังไงนะคะถ้าสมาชิก FC ท่านใดนะคะอยากได้นอกเหนือจากตัวฟรีทางหน้าช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกหรือแม้แต่จะเป็นช่องทีเด็ดบอกต่อของอิงดาวแล้วก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามเรื่องฟุตบอลกับอิงดาวเป็นการส่วนตัวได้เพราะว่าอิงดาวมีกลุ่ม VIP ด้วยในกลุ่ม VIP ของเราก็จะมีจัดนะคะทีเด็ดให้สำหรับสมาชิก FC นะคะกันทุกๆวันกันเลยทีเดียวถ้าสนใจยังไงนะคะก็สามารถทักไลน์ส่วนตัวมาหาอิงดาวค่ะที่ @ing688 หรือจะคลิกลิงก์นะคะที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้ค่ะก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะอิงดาวนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับสมาชิก FC ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปนะขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ